Happy Halloween สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม Stingy the Game นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ก็ลองมาอยู่ใน map Wacky Wizards นะทุกคน วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกทุกคน เราได้เก็บ candy ทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกคน ก็เก็บไปหมดแล้วนะที่ candy อยู่ที่ 2,042 เลยก็ว่าได้นะฮะโหแบบเยอะกันทีเดียวทุกคนโหราคา 2,000 นี้รู้สึกว่าเป็น candy ที่แบบว่าแบบอภิมหารวยก็ว่าได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อ candy เลยทุกคนทีนี้ก่อนที่จะไปเร็วๆนี้นะฮะเนี่ยไปซื้อเลยนะใน candy ตรงนู้นนะฮะไปกันเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็ไม่ใช้ยาเลยที่ชอบมันวิ่งไวนะครับ นี่นะฟักทองอยู่ตรงนู้นนะไปเอามาเลยนะทุกคนทีนี้นี่นะมันจะมีไปร้านที่ขายของเขาเลยนะฮะนี่เรามาดูราคาดิเราก็ซื้อเลย นี่ได้แล้วนะฮะซื้อฟักทองได้แล้วนะทีนี้เราก็กลับเหมือนเดิมนี่ทุกคนเราได้ฟักทองมาแล้วนี่คือไอเทมไหนนะฮะนี่คือโห1,800อ่ะ คือมันต้องใช้เวลานานที่จะเก็บ candy ให้หมดได้นะครับอ่ะทีนี้นะฮะเราก็ผสมฟักทองธรรมดาดูก่อนว่าเป็นไอเทมใหม่หรือเปล่านะโอเค มาเรามาลองชิมกันดูด้วยจะรู้สึกว่าจะเป็นยังไงทุกคนมา อุ้ยทุกคนดูนี่สิเรากลายเป็นหัว Jack-o'-lantern ไปแล้วนี่ ก็สุดยอดดูเท่นะเหมือน costume เลยนะ อ่ะอันนี้รู้สึกว่าถือว่า ผ่านนะครับอ่ะโอเค ไปยาต่อไปเลยแล้วกันนะครับโอเคนะต่อไปนะฮะเราต้องเอาฟักทองหัวฟักทองนี้ใส่เข้าไปทุกคน ทีนี้ฮะลองเอาผสมสมองนี่มันจะเป็นยังไงทุกคน มาได้ไหมได้นะฮะ อ่ะลองมาชิมกันดูว่ารู้สึกมันจะเป็นยังไงทุกคนมา โอเคโอ้โหกลายเป็นหัวล่องหนไปเลย โอ้โหเหลือแต่ผมไม่มีหัวด้วยนะ แล้วก็ศีรษะก็ไม่ค่อยมีอ่ะมีศีรษะอย่างเดียวแต่มีผมว่ะ เข้าใจทำนะ โอเคเป็นยาถัดต่อไปนะอันนี้ผมไม่รู้เล่นยังไงนะครับ เอาไว้แกล้งหลอกเขาดีกว่านะ โอเคยาต่อไปผ่านไปเลยนะครับมาทีนี้นะทุกคนต่อไปเป็นยาต่อไปเลยนะฮะทีนี้เราก็ต้องเอาฟักทองผสมหลายอย่างก็ว่าได้นะทีนี้เอาไอเทมฟักทองเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนแล้วก็ fairy ใส่เข้าไปมันจะเป็นยังไงทุกคน fairy ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันนะฮะไม่รู้ไม่สมน้อยหรือเปล่ามาแซนด์วิชใส่ไปได้ด้วยแซนด์วิชใส่ก็ไปได้นี่มันชื่อว่า Candy Boost เหรอนะลองชิมหน่อย Candy Poo เหรอ อ๋อ ก็คือผสมแซนด์วิชก็คือขี้ออกมาเป็น candy อ๋อ เข้าใจแล้วนี่ใช่ไหม รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันไปนะฮะ เอาเป็นว่า ผ่านแล้วกันนะฮะ candy นี้เออเดี๋ยวมันตดอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยตดแบบเป็น candy ออกมาแบบขี้แบบเป็น candy ออกมาจากตูดนะ ก็ ไม่รู้นะฮะทุกคนลองเอาไปปรุงยากันดูนะฮะ เพราะมันไม่รู้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้นะเรามาเป็นไอเทมต่อไปนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนผสมฟักทองมันน้อยหรือเปล่านะฮะ เออทุกคนลืมไปนะฮะ มันจะมีหนังสือปรุงยาอยู่นะเนี่ย เปิดดูได้นะเวลา search ก็อยากจะปรุงอะไรดีนะฮะ ถ้า search ฟักทองก็ search ได้เลยนะฮะ ว่าผสมคือผสมอะไรนะฮะ เรา search แบบหนังสือไปเลยนะฮะ โอเค อย่าลืมดูแล้วกันว่าผสมอะไรนะฮะ ทีนี้ผมก็ไม่ต้องดูหนังสือดีกว่า เราผสมแบบรัวๆไปเลยนะ ทีนี้นะฮะ ลองเอา doodle ใส่เข้าไปนะครับ ได้ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาลองชิมดู มันคืออะไรทุกคนลองมาชิมดูดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เรากลายเป็นไอ้แจ็คอะไรนะ จำไม่ได้นี่คือตัวอะไรทุกคน มันชื่อว่าแจ็ค Skeleton อะไรเนี่ยแหละ แต่จำไม่ได้ว่าเคยดูหนังเรื่องสยองขวัญหรือเปล่านะเนี่ยเป็นการ์ตูนแบบเนี้ย ทุกคน ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ผมเคยดูหรือเปล่านะ โอเคว่าเป็นประมาณโมเดลผมก็ดูเท่นะ มันเหมือนเราเคยจำหนังเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะ เออว่ะเนี่ยดูเท่นะเออ ทุกคนรู้สึกว่าลองเอาไปปรุงยากันดูนะฮะว่า ไม่รู้เวอร์ชันไม่รู้ใครรู้จักตัวนี้มั่งนะฮะ ลองเอาไปปรุงกันได้ปรุงดูกันได้ว่าใครรู้จักมั่งนะครับ โอเค ตอนนี้นะเป็นไอเทมต่อไปคือเอาไอ้ฟักทองใส่เข้าไปนะทีนี้ เอาหูใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ มาได้ด้วยนะฮะ มันชื่อว่า พับเล็กเหรอ มา ลองดื่มกันดีกว่า เฮ้ย อ๋อ ฟักทองที่มีขาใช่ไหมโหหัวฟักทองกลายเป็นแบบ costume อะไรเนี่ย โหดูดิ ดูดิ ดูขาดิ ขาเป็นหัวฟักทองดิ ขาเป็นหัวฟักทองและมีฟักทองเป็นตีนเป็นเท้าด้วยนะฮะ เฮ้ยแต่มันก็ดูเหมือน costume จริงอะมันดูเหมือนชุดฮาโลวีนจริงอะทุกคน คล้ายๆนะ ชุดฮาโลวีนที่ใส่ชุดฟักทองอะแต่คือไม่เห็นแบบนี้นะ ไม่เห็นชุดนี้นะ แต่แค่เป็นชุดส้มๆ แล้วมีเอาฟักทองออกมาใส่ขาเว้ย แต่เห็นฝรั่งเคยใส่อยู่นะ เออ เฮ้ยก็ดูเท่นะ ก็ดูแปลกๆหน่อยนะฮะ เออ เอาไป ลองปรุงกันได้นะเนี่ย โอเคทุกคนยาถัดไปเลยนะฮะ ต่อไปเป็น เอาเป็นฟักทองเนี่ย ใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ลองเอาหัวกะโหลกนี้ใส่เข้าไปมันจะเป็นยังไงทุกคน ไม่ได้นะฮะ โอ้โหหัวกะโหลกไม่ได้ด้วยนะฮะ มันเป็นส่วนผสมตัวไอเทมเก่าๆนะฮะ ผสมได้นะไอเทมเก่าๆ ลองเอากิ้งก่าดิ เอากิ้งก่าใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง ได้ไหม เออ ไม่ได้นะฮะ กิ้งก่าผสมไม่ได้ ทีนี้เสียใจนะฮะ มันชื่อว่า Pumpkin ปี2021นะฮะ เออ ใช่ ก็ลืมไปว่า Pumpkin เขาตั้งปีไว้ด้วยนะฮะ ลองเอา Robux ใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคนมา เฮ้ยไม่ได้เหมือนกันน่ะเฮ้ยแต่ส่วนผสมมันไม่มีนะฮะได้ไหมอ่ะลองเอา ถั่วใส่เข้าไปแล้วก็ทีนี้เอาฟักทองใส่เข้าไปมันจะเป็นยังไงทุกคนมาได้ด้วยนะฮะเอามาเลยทีนี้เรามาชิมกันเลยทุกคนมา เฮ้ยทุกคน พี่กลายเป็นแซนเว้ย ในแซนตัวละครจาก Undertale เนี่ยทุกคนใครรู้จักไหมรู้สึกว่าเขาเพิ่มตัวละครจาก Wacky Wizards มาแน่เลยนะฮะนี่ตัวนี้เลยนะฮะเฮ้ยแต่มันดูเท่นะลองเอาไปปรุงยากันได้นะหูรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครของแซนด้วยนะแบบเหมือนคนทำเกมเขาเอาแซนมาเป็นยาสูตรนี้ด้วยนะฮะโอ้โหเท่นะโอเคทุกคนเอาลองไปปรุงยากันได้ครับลองไปใช้กันเล่นดูนะฮะโอเคทุกคนยาถัดต่อไปเลยยาสูตรอะไรนะไปเลยโอเคทุกคนเราเอาฟักทองใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับทีนี้ ลองเอาอะไรดีอะผสมอะไรดีอะระเบิดผสมได้ไหม ลองแมงมุมใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะฮะ ได้ด้วยนะฮะมันคืออะไรทุกคน ลองมาชิมดูดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเราเป็น skeleton นี่หว่าทุกคนหูดิงเท่อะเฮ้ย ฟักทองผสมอะไรวะฟักทองผสมแมงมุมเฮ้ยมันเป็น skeleton ตัวสมบูรณ์มากเลยนะทุกคนเออว่ะ นะแต่ทำไมถึงเป็นแขนเวลาเอาหัวกะโหลกใส่มันจะเป็นแขนเป็นกระดูกวะไม่แน่ใจทุกคนอันนี้รู้สึกว่าเป็นกระดูกตัวเต็มๆเลยนะโอ้โห อันนี้อย่างเท่นะลองเอาไป เล่นกันได้ลองไปใช้ปรุงยากันดูนะนี่คือสูตรแบบที่เป็นตัวกระดูกเต็มๆเลยนะฮะลองไปปรุงได้นะครับมาเอาฟักทองใส่เข้าไปทุกคนทีนี้ รู้สึกว่ามันมีส่วนผสมเราเอาลองเอาระเบิดใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคน ได้ด้วยนะฮะ มันคือแจ็คอะไรแจ็คบอมเหรอไหนดูดิลองชิมหน่อย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปก่อน มันคือระเบิดฟักทองทุกคน โอเครู้สึกว่าแบบนี้ผ่านนะฮะ แบบโหไปแกล้งเพื่อนได้นะแบบระเบิดฟักทองนี้ลองไปปรุงยาแล้วไปแกล้งเพื่อนเขาได้นะโอเคประมาณนี้แหละโอเคยาถัดไปเลยนะทุกคนลองเอาฟักทองเนี่ยใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ลองเอา ปลานะฮะปลาเฟชนะใส่เข้าไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะปลาก็ไม่ใช่นะฮะทีนี้ลองเอาพริกใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคน มา ก็ไม่ได้นะฮะพริกก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ แต่ผมขอเอาอะไรดีนะ เอานกเอาเป็นนี่ดีกว่านะลงใส่เข้าไปดูมันจะเป็นยังไงทุกคนมา แล้วก็ทีนี้เราเอาหัวเอาฟักทองใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง ได้ด้วยนะฮะ เอา อ่ะลองชิมมาดูนี่คือยาอะไรทุกคนมา อ๋อ เป็นหมัดนี่ทุกคน เฮ้ย อ๋อ เป็นหมัดนี่ว่า เป็นหมัดต่อยใช่ไหมเนี่ย แล้วมีฟักทองใส่เข้าไปด้วย แต่ต่อยคนไม่ได้ทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครน่าจะบั๊กหน่อย ต่อยหนูด้วย ต่อยก็ไม่ได้นะ มันแค่โชว์เฉยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ เราเอาฟักทองเนี่ยใส่เข้าไปทุกคน เอาหัวฟักทองใส่เข้าไปนะฮะ ทีนี้รู้สึกว่ามันเหมือนจะอะไรที่มันขาดไปก็คือปืนนะฮะ ลองปืนผสมดิว่าจะเป็นยังไงนะคน เฮ้ยได้ด้วยนะฮะ นี่ปืนนะฮะ ลองหยิบขึ้นมาเลย นี่นะฮะ นี่คือปืนนะฮะ มันชื่อว่าอะไร shotgun เหรอ อ๋อ ปืน shotgun เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็นปืน shotgun มาก่อน เฮ้ย เรามายิง Among Us ดิ จะตายไหม เฮ้ย ยิงไม่ได้ว่ะ ลูกกระสุนหมด ยิงได้ไหม bug ว่ะ ลูกกระสุนหมด เดี๋ยวยิงไม่ได้ โอ้โห เซ็งเป็ด โอเค ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่าปืน shotgun ก็มีนะฮะ ถือว่ายานี้ผ่านนะฮะ โอเค ยาถัดต่อไปเลยทุกคนมาโอ้ต่อไปนะ คือเราต้องเอาฟักทองใส่เข้าไปนะ ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันมีขาดอะไรส่วนผสม เอากระป๋องของน้ำอัดลมใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงโหยาอะไรเนี่ย ลองชิมกันดูดีกว่า เฮ้ย ทุกคน พี่กลายเป็นแม่มด โอ้โห เนี่ยครับทุกคน ให้เราแบบว่า นี่ทุกคน นี่ยาสูตรจะทำให้เป็นแม่มดอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย เอ้ย นี่แม่มดตัวใหญ่นะเนี่ย โห ดูดิ รู้สึกว่ามีเสื้อชั้นกำลังติดอยู่ด้วยนะ โอเค แบบโห แบบว่าใช้ได้กันทีเดียวนะฮะ โอ้โห นี่คือแม่มดนะทุกคน แม่มดกำลังขี่ไม้กวาดอยู่นะฮะ แบบบินไปด้วยนะ แบบวี่นะ แล้วก็รู้สึกว่าแม่มดต้องไปอยู่ในเผ่าพันธุ์ของแม่มดดิใช่ป่ะแม่มดเก็บ candy หน่อย แม่มดเก็บ candy หน่อยเร็ว เอาบินดีกว่านะ กินเก็บ โอเค เก็บ แม่มดเก็บ candy ได้ทุกคน โอ้โห อ่ะ ถือว่า รู้สึกว่าสมบูรณ์มากเลยโมเดลนี้ รู้สึกว่าเสื้อฉัน bug อยู่ด้วยนะ เอาแหละทุกคนต่อไปเลยนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นเอาฟักทองเนี่ย ใส่เข้าไปทุกคนนะฮะ ทีนี้มีคนมาปั่นป่วนกันแล้วนะ ลองเอามีอะไรขาดไป ลองเอานกใส่เข้าไปดีนะฮะ ทุกคนมันจะเป็นยังไงนะฮะ ไม่ได้นะ นกมันก็ไปส่วนผสมไม่ได้นะ ลองเอาสัตว์เลี้ยงดูซิว่าเอาคอซอยรัดใส่เข้าไป ได้ด้วย มันคืออะไรทุกคน ลองมาลองชิมมาดู แพทพ็อปเกนนะฮะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ ต้องมีสัตว์เลี้ยงทุกคน โอ้โห เนี่ยทุกคนสัตว์เลี้ยงนะฮะ นี่คือสัตว์เลี้ยงพ็อปเกนนะฮะ มันชื่อว่าพ็อปเกนนะฮะ มันตั้งชื่อได้เปล่าวะ ตั้งไม่ได้นะฮะ ก็แสดงมันเป็นตัวโชว์ของฮาโลวีนเฉยๆนะครับทุกคน โอเค หูอย่างเท่อะเฮ้ย แบบนี้อย่างเท่เลยนะฮะ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบว่ามันสามารถเก็บ candy คูณได้เปล่านะ ไม่แน่ใจนะฮะ เอาลองไปเล่นกันได้ฮะ ลองเอาไปปรุงยาดูแล้วก็ลองเก็บ candy ให้เยอะนะฮะ โอเค ถือว่ายาต่อไปเลยนะฮะ อันนี้ผ่านนะครับ ไป เราต้องเอาฟักทองเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนทีนี้ และลองเอาน้ำผึ้งใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้นะครับน้ำผึ้งผสมเข้าไปไม่ได้นะฮะทีนี้นะฮะ เราต้องเอากบไหมก็กบใส่เข้าไปก่อนจะเป็นยังไงทุกคนมา ไม่ได้นะฮะกบก็เป็นไม่ใช่ส่วนผสมเหมือนกันนะฮะลองเอา ดิสโก้ใส่เข้าไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะ ไม่ได้เหมือนกันดิสโก้รู้สึกว่าดิสโก้ส่วนผสมไม่ได้เหมือนกันนะฮะลองเอาก้อนลาวาที่ใส่ไปทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้นะครับโอเคไม่ได้เหมือนกันนะครับลองเอานี่ใส่ไปทุกคนจะเป็นยังไงเอเลี่ยนนะ ปาริสิตก็ใส่ไม่ได้ทุกคนโอ้โหเซ็งเลยนะครับทีนี้ โอเคทุกคนรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นการปรุงยาของ My Map Wacky Wizards ก็จบไปแล้วนะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะปรุงเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่น้อยมากๆเลยนะโอเคนะคลิปนี้นะฮะต้องพอเท่าแค่นี้ก่อนนะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ